สวัสดีค่ะ จะมาทำอะไรคะ ขนมปังอบชีสนะคะ ใช่ไหมคะ อ่ามีอะไรบ้างคะน้องโมเดลบอกเลยมีอะไรคะ นะคะชีสอันนี้อะไรคะ
พวง
ขนมปังและนี้อะไรคะ
ผัก
ฮอทดอกและนี้นะคะ
แฮม
แฮม <laughs> และนี่อะไรคะลูกอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะลูก อันนี้อะไรคะลูกหือันนี้อะไรคะ ทูน่า ทูน่าแล้วก็อันนี้อะไรคะ ชีส
สี
ชีสนะคะ แล้วก็มีซอสนะคะตั้งแต่คุณชอบนะ อ่า เดี๋ยวน้องโมเดล มาทำอะไรคะล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วอ่ะหยิบขนมปังเลยค่ะ ก่อนทำอาหารเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ อ่ะน้องโมเดลหยิบเลยอันหนึ่งค่ะ ของแม่อันหนึ่งอ่ะมาตรงนี้ค่ะใส่ให้แม่เลยนะ ใส่ตรงนี้ พอแล้วค่ะดอกแม่พอแล้วนะใส่ชีสเลยค่ะ ใส่ชีส ชีส โอ้โหใส่อีกใส่อีกแม่ชอบกินชีสเยอะๆ โอ้ โอ้เอาอีกเอาอีกหน่อยนึงอ่า เอาละเอาละทำเลยขอชีส
สี เดียวชอบกินสี
อ๋อน้องไม่ได้ชอบกินชีสอ๋อใส่
เดียวเอา
ฮอทดอกเหรอคะลูก
ตัก
ชอบอะไรใส่เลยค่ะ หนูหนูต้องหนูต้องใส่ฮอทดอกใส่นะ <laughs> อืมโอ้โหชีสเยอะแล้วนะใส่ฮอทดอกก่อนไหม ใส่ฮอทดอกใส่แฮมก่อนไหมคะ ใส่ทูน่าไหมคะ ชีสพอก่อนหาชีสอ่ะ นี่ชีสต้อง
ชีสไว้โรยทีหลังมั้งลูกไว้โรยหน้า
เนี่ยใส่ต้องใช้ที่คีบลูกอืมเดี๋ยวนั้นตักขนาด ใส่ทูน่าไหม เอาไม่ใส่อ่ะเออชอบ โอ้ดอก
อืม
เอาอะไรอีกคะ
อืม
อะไรคะ ชีสชอบไม่ชอบ ไม่ชอบ
ชอบกินหรือชอบตักลูก
ชอบกินหรือชอบตักคะ
ชอบ อืม อืม
ชอบอันนี้ เราได้มาตามนี้นะนี่เดี๋ยวเราก็ใส่ อืมการอบได้เลยใส่เชือกอบ อืมช่วยกันค่ะ ตั้งเวลาประมาณสักสิบนะป้านะ
สิบนาที
นี่ค่ะ สิบนาทีกี่องศาป้า
สักร้อยร้อยสองร้อยก็ได้
ร้อย สองร้อยสองร้อยองศานะคะนี่รอก่อนนะคะ รอทำงานก่อนนี่ ชอบกินหน้าเยอะ
กิน
ๆน้องเดยชอบกินหน้าเยอะๆไหมคะ
ชี
ชอบกินชีส <laughs> กินจริงเปล่า
กิน
<laughs> จริง แต่แม่ชอบกินทูน่า
ห้า เดี๋ยวจะ กินชี กิน นี้
เดี๋ยวแม่ครับ อ่ะทำเลยตักตักตักชีสให้แม่หน่อยค่ะ เอาเอา โอ้ไหนตักให้แม่ยังคะลูก ยังไม่ตักให้แม่เลยค่ะ แม่ อืม
โอเค
ทูน่าฮอทดอก อ่าทูน่าฮอทดอก
นะ
ชีส เดี๋ยววางไว้ก่อน นี่อันต่อไปกันอุ้ยกลิ่นหอมออกเลยอะนี่ค่ะมาระวังร้อน ดูนะนี่ดูนะเห็นนะ เริ่มจะร้อนละชีสเริ่มละลายแล้วนะคะเนี่ยก่อนแล้วแฮมวาง ชีสลงแล้วแฮมวางอุ้ยคนจะหนืดน่าดูนะ แล้วก็ใส่ฮอทดอก ไม่ใส่ทูน่าก่อนดีกว่า
กวยอ่ะ อ่ะ ว้า ช่วย
ขอหน้าแน่นๆหน่อย
เดียวชอบกินสี สี
แล้วใส่ฮอทดอก ฮอทดอกมีทั้งกลมมีทั้งเฉียง มาน้องเดลใส่ชีสให้แม่จ๋าหน่อยค่ะ ขอนะ <laughs> ชีสน้องเดล ใส่เลยค่ะโอ้โห อืมใส่อีกค่ะใส่อีกค่ะ ชีสเรามีเยอะ
ชีส
ใช่แล้วชีสเรามีเยอะเราเน้นชีส นี่ชีสเยอะเลย เดี๋ยววางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำเตรียมจนหมดเลยนะ
อุ้ย
แล้วอบเลย โอ้ยอันนี้ใกล้แล้วเหลืองเลยอะกรอบเลยอะ ใกล้แล้วอุ้ยน่ากินจัง
เจ้า
<laughs> น่ากินนะ <laughs> ดีใจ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 
พ่อแม่
ของแม่ละครับ
ช่วย เดียวกิน ดอกนี้ เดียวชอบกินดอกนี้
เย้ <laughs> สุกแล้วดูสิเร็ว โอ้ย โอ้ยหอมไหม หอมไหมน้องมาเร็ว จานไม่มีไม่ได้จานนะ
เย้
เย้
ได้แล้วค่
ร้อนลูกเดี๋ยวให้แม่จ๋าคีบอ่ะ
อย่าไม่จ่ายอย่าไม่จ่ายคีบให้
ะ ได้แล้ว
เอาได้แล้วค่ะอันไหนของน้องโมเดลนี่ดูนี่ป้ามาดูนี่ใกล้สิเร็ว
ค่ะ
โอ้โหกรอบ กรอบเลยอะ
เนื้อ
กรอบกรอบเลย โอ้ยแบบกรอบน่ากินดูชีสน่าจะยืดเลยเนี่ย
แห้งไปปะ
ไม่ดูดิป้า ดูดิ
อืม
นี่นี่มาดูทางนี้
พอดีเลย น้องเร็วร้อนค่ะลูก
นี่ป้ามาดูทางนี้ดิ นี่ กินที่ร้านยังไม่ยืดอย่างเงี้ยนะที่เราซื้อไอ้พิซซ่าอะไรอะ ดูสิ
โน่นน้องโมเดลแมวขึ้นมากินแล้ว
มาดูดิ โอ้ยดูสิ เฮ้ย อืม
น้องโมเดลร้อนค่ะลูก
แล้วร้อนร้อนนะคะลูก
ป้าดูกาซี
โอ้ย
เหลืองกบเบย่
นี เหลืองกรอบเลยเย้มาเลยมานั่งกินเลยเดี๋ยวกินได้แล้วค่ะกรอบๆอ่ะเดี๋ยวแม่เอาดอกนี้
ร้อนเปล่า
ร้อนนะ
ร้อนอยู่แล้ว
อุ้ยป๋าเดี๋ยวนี้ <laughs> ดูดิอุ้ยน้องไม่ได้กินชีสเยอะๆเลยนะที่บ้านน้องไม่ได้ใส่เยอะ อากาศนิดนึงนิดเดียวค่ะ โอ้โห <laughs> ยืดดีจังเลย ยืดให้ป้าดูดิอ่ะอ่ะยืดให้ป้าดูดิ โอ้โหยืดให้ป้าดู <laughs> ดูหนึ่ง <laughs> โอ้ยอร่อยไหมคะ ใช้ได้ไหมเยี่ยมเยี่ยมทำไงคะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> เห็นไหม กินง่ายแม่งกินบ้างดิน้องเดียว น้องกินอันนี้นี่ที่มีทูน่า อือหือ อืม
แม่จ๋าทำดิ
ยืดยืด
อร่อย อร่อยอะป้าเอากินเนี่ย
ยังไม่กินเดี๋ยวกิน
อืม อืม
ไม่กินหรอก
อืมป้ายังไม่กิน
เดี๋ยวป้าค่อยกินค่ะลูก
ป้าก็กินอืมปังก็กรอบทำกลางได้ที่เลยอะ
เอาสอง
เอาแบบ มาแล้วค่อยกินนะมามาอ
อื
ื
ม
ม อืมเป็นไงคะลูก เอา
เอา
ร้อนเอาร้อนไม่เอาเอานี้เอานี้อันนี้ไปคำหนึ่งให้ลูกคำหนึ่ง แบบนี้
ว้าว
มาเนี่ย อืม เดี๋ยวน้องโมเดลจะกินนะ น้องบอกว่าจะกินชีสกันดอก
ร้อนนะ
อืมแม่อันนี้ฮะเป่าฮะ
ดูจ้า ดูจ้าแล้ว
อ่ะน้องโมเดล อือหือ อร่อยไหมคะ อืม อืมของปังกรอบมากเลย เดี๋ยวกินปังมั้ย ปังกรอบมากเลย อืม เยี่ยมเยี่ยม <laughs> ก็สอง
ไหวอ่ะ อ่ะ ว้า ช่วย
นี่แล้วก็อบ รอบที่สองนะคะตอนนี้ทำสองชั้นเลย ดูซิว่ามันจะสุกพร้อมกันไหมอ่า เดี๋ยวเรามาอบกันเลยนะคะอันนี้ตั้งเวลาสิบนาทีเหมือนเดิมนะ น้องเดวนี่อุ้ยเหลืองแล้วจะสุกแล้วนะใกล้จะดังแล้วนะเร็วๆมาดูสิเร็ว ดูสิชีสเหลืองแล้วนะ สุกแล้วได้กินแล้วเปิดดูสิ ว้าวโอ้โห สุกแล้วนะคะเดี๋ยวลองกินดูสิ อืม ดูชีสนะ โอ้ย น่ากินมากเลย อืมใส่ซอส อ่านี่ของป้า อืม อืม น้องไปเอาไหมเอาพอไหมเอา อืมใส่ซอสก็อร่อยนะ อืมเรามาเร็วขอตัวลาไปกินก่อนนะคะบ๊ายบาย <laughs>